ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืนพี่ไม่มี
เอ้า
เรียบร้อยพี่ไปเทคหนึ่ง
โอเค ได้ได้ร้อยหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้ตอน
เอหนึ่ง
ของจริงละ
นี้ของจริงไงไม่ไม่ตอนนี้ของจริงแล้วตอนนี้ของจริงแล้ว
คัดคัดคัด
โอเคครับผม แล้ววันนี้ครับ ผมก็จะมาอยู่กับพวกพ้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย
สองร้อยได้สองร้อย
คัด คัดที่เท่าไหร่
อีกทีหนึ่งอีก
ทำไมทำไมตอนอัดจริง
อีกอันหนึ่งห้าร้อยนะพี่
โอเคครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะอยู่กับพวกพ้องเหล่า youtuber ของผมนะครับ เออ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ คือน้องโต๊ดนะครับผม
โอเคครับผมพบกับผมตอนอะไรเฉย
แหมแล้วก็คนต่อไปนะครับ น้องมาร์คครับผม
โย่สวัสดีครับผม Chilly Mark ฮะ
คนที่สามนะครับ น้องบอมครับผม
ครับพี่ครับพี่โอเคไปเรื่องพี่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่พี่พี่เป็นมุกไงพี่มุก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 
อ๋อหลับไป
คนที่ชื่อว่าเขาทุกคนผมบอมจังเอง
โอเค คนที่สี่ครับ
โอเคครับผมอยู่กับผม Red DeMon ครับ
วันนี้นะครับอยู่ใน
ตึงจัด
map Build A Boat นะครับ แล้ววันนี้พวกเราทั้งหมดก็จะมาแข่งเรือนะครับผมกติกาในการแข่งเรือมีอะไรบ้างนะครับ
พี่ต้องเสียตังค์แน่
น้องเรส
กติกาในการแข่งเรือนะครับผมก็มีอยู่สามข้อ ข้อแรกห้ามใช้ของเติม ข้อสอง ห้ามใช้ลูกโป่ง ข้อสามห้ามใช้ตลับเมตรในการสร้าง และต่อไปคือเอ่ยในการสร้างระหว่างแข่งนะครับผม เวลาสร้างเนี่ยจะให้อยู่ที่ตาละหนึ่งนาที และเวลาลงแข่งจะให้แค่สองนาทีนะครับผม แข่งทั้งหมดสามตา แล้วก็ทุกตาเนี่ยจะมีคนชนะหนึ่งถึงสามคนแน่นอน คือหนึ่งถึงสามคนเนี่ยจะมีคะแนนที่หนึ่งจะได้สามคะแนน ที่สองได้สองคะแนน และที่สามได้หนึ่งคะแนน ถ้าเกิดว่าครบทั้งสามตาแล้วเอาคะแนนมารวมกันใครได้มากที่สุดเนี่ยจะได้รางวัลจากพี่ต้อมไปเลยนะครับ ประมาณนั้นครับ
Okay.
โอเค แล้วก็ทุกคนครับ ไปดูในเกมกันเลยนะครับ ผมว่าเป็นยังไงครับ
อยู่สามเขามี
ไปเลยไปเลย โอเคสร้างสร้างหนึ่ง
มา
อะไรทุก
โอ้
นาทีครับหนึ่งนาที
คนครับ
โห
นะฮะ
บูน
เราจะดูว่าเราจะสร้างอะไรดี
ห้ามใช้ตลับเมตรนะครับ ห้ามใช้ตลับเมตรนะ
ใช้ใจครับใช้ใจครับตอนนี้
โอ้โห
คลิกรัวๆเลยครับแบบนี้อะ
เฮ้ยใจเย็นผู้ชาย
เลยครับทุกคน
มา
ผมสร้าง
เฮ้ยหรือว่าผมจะโกงดีทุกคนผมโกงดีไหม
โหหนึ่งนาที เฮ้ยใจเย็นพี่
เฮ้ยเย็นเลียวไอ้
หยอกหยอก
พี่
โนโน
หยอก
โนเลียมโนเลียมโนเลียมนะโนเลียมนะ
โนเรียมโนเรียม
โนเลียมนะโนเลียมนะ
คุณสองเลยพี่
สิบแปดวิสุดท้ายครับทุกคน ผมจะสร้างเสร็จไหมผมจะสร้างเสร็จไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวผมเอาอันนี้
อ้าไม่นะ
เดี๋ยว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 ที่นั่ง
พี่ หาที่นั่งหาที่นั่งไม่เจอ
ที่นั่งที่นั่งที่นั่งอยู่ไหน ที่นั่งอยู่ไหน
หนึ่ง
เฮ้ย
ปืนใหญ่อยู่ไหนวะ
ปืนใหญ่กูใส่แค่อันเดียว
ไม่วางปืนใหญ่ไม่ทัน
ปืนใหญ่กูใส่แค่อันเดียวไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
วางปืนใหญ่ไม่ทัน
ไอ้เหี้ย โอ้
เออ
บอกเลย
โอ้ยคนชั่ว
โอ้โห
โอ้
ปืนใหญ่เต็มไปเต็มคนละทันเมื่อกี้เสี้ยววิอ่ะ
ทุกคน
อะไรดิ
เขานับคนที่ได้ที่หนึ่งไม่ได้นับคนที่ยิงโดน
ผมได้แต่ยิงว่ะ เปิดเปิดเปิดเขาเรียกว่าเปิดไปก่อน
ดีมาดิ
อ่าเดี๋ยวมาดิไปดิไปดิ
มาครับผม
นะฮะ
ปัง
คุณดูครับเตรียมตัวรับชมศึก
ready เอ้ย เอาเปิดเลยเหรอ
ใส่พลัง
ยังยังยัง
มา
ไปแล้วครับไปแล้วครับขอใจก่อนละ
มามา
มาร์คพี่ไม่ยิงเองเหรอนะ
โอเค เอ้ยพี่เลส
โอ้ยสีชมพูนี่มันดีจริง
เอ้า
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กไม่พิวเลยไม่พิว
แล้วบอกแล้วบอกไม่ยิงผม
<laughs> Yeah, boy.
ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืน
เอออย่าละอย่าละ
พี่ไม่มีปืน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเราสี่คนครับผมน้อง
เย้
พี่เล็ก พี่เล็ก พี่บอมหมอ
สีแดงไป
เอ้ย
โต๊ดโต๊ด
ก่อนเลยครับทุกคน
ไม่มีปืน
โทษในกันว่าโต๊ดโทษในกันว่า
โอเคเอาไปเปล่าเอาไปเปล่าเฮ้ยอย่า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 กัน
เออ เออผมได้เป็นคนแค่
ตอนนี้นะครับ Red DeMon ก็ไปแล้วนะครับทุกคน
นั่งมอง
โอ้ย
ทุกคนดูสิครับคือผมก็
แล้วมึงคนดูผมขอผมขอสมาธิก่อนนะ
ชิวๆนะ
หมดแล้วครับ
ผมขอสมาธิก่อนนะมึงนะผมขอตั้งใจก่อนนะ
ตายหมดแล้วเหรอครับทุกคน
ผมจะได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเราคุยเราคุยกันได้เราคุยกันได้นะเราโอ้ยเจียวห่วงไปแล้วเมื่อกี้แป๊บ
เออทำไม
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมผมชิวจังเลยครับทุกคนเขาเขามีเรื่องอะไรหรอ
เฮ้ยเรือใครอ่ะเรือใครแตกอะเหลืองเหลืองอ่ะเรือเรือใครอะแตกอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมลืมใส่มอเตอร์
มาร์คพวกเรา
ทำไมเขา
โอ้ยยิงใส่ตัวเองอีก
เออมึงคนดู
พวกเราพยายามพยายามไม่ยิงกันพยายามไม่ยิงกันมาร์คพยายามไม่ยิงกัน
อันเนี้ย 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 อันเนี้ยผมสมาธิจริงนะคนดูนะผมขอสมาธิสักครู่นะ
โอเค
เรื่องเงินทำได้ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พยายามไม่ยิงกันพยายาม
เออ
โอ้
ไม่ยิงกัน
ดูดิดูดิทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หมดแล้วจ้าติ๊กแต๊ก
ปืนหายหมดแล้วเนี่ย
ดูสิครับ
พวกกัน
No, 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 no.
พวกกันพวกกัน
สามวิ
คนที่สร้างใหญ่ๆสร้างได้ไงวะ
อ่า
สามวิ
ทำไมพี่สร้างไม่ทันวะ <chuckles> เออ
หลอน
ที่สองอะครับน้อง
โอ้โห
อ๋อ
ไหวไหม
โอ้ยหมดเวลา
ไหวไหม
อ๋อโอ้ยอย่า
ว่ะหมดเวลาแล้ว
เออ
ๆที่สองอะครับน้องๆเอาดีที่สองครับผมเอาด
เออโอ้รีบรี
ี
ที่สาม
บรีบกดปิดหน้าเลยรีบกด รีบกดปิดหน้าเลยละกัน
ที่สองครับ
เฮ้ยใครข้างล่างสุดครับเนี่ย
เดี๋ยวที่สามมันน่าจะดีไงเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยรีบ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 กดปิดหน้ารีบกดปิดหน้า
อ่ะที่สองอะครับ Red DeMon ไหนที่หนึ่งอะ
โอ
โอ้
้
โอ
ช่วยว่ะเห็นช่วยแล้วมันแบบมันเขินไง
้ แน่ใจนะ
คะแนนอันดับหนึ่งนะครับคือน้องโตนนะครับได้สามคะแนนไปเนาะ
เว้ ครับผมสาม
เย้เ
เออ
คะแนนครับ
ฮ
แล้วใคร
ขอใจ
แล้วใครที่สอง
ใจเบาๆแล้วกัน
แล้วใครที่สอง
บอมได้ที่สอง
บอมครับบอมครับ
บอกได้สองคะแนนแล้วใครที่สามอ่ะ
ที่
ผมแฮะ
มาร์คมาร์คได้ที่สาม
มาที่สามโอเค
มาครับผม
ได้ไหมพี่
เป็นแผนเป็นแผน
รอบที่สองนี่คือสร้างเหมือนเดิมใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
มาครับพวกเรา
ใช่ใช่
ใช่
พวกเราพยายามไม่ฆ่ากันไหมครับทุกคน
ไม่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 ครับไม่ครับพวกพวกที่ได้ที่อันดับต้นๆไปแล้วก็ขอหน่อยละ
ไม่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 
ตอนนี้ตังมัน
กัน
โอ้ดูดี
บังหน้าครับพี่
โอ
โอ้โห้ดูด
พี่
ี
พี่ไม่ได้จากพี่ไม่ได้จากน้อง
อารมณ์โต๊ดก็ดีกว่ามาร์คพวกเราถ่อมตน
ไอพี่พี่พี่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดีพี่ชาย
ลุมลุมลุม
ถ่อมตนนะครับถ่อมตนผมถ่อมตน
เฮ้ย ผมผมทอมแล้วครับผมทอมแล้วครับ
โอเคโอเคดีมาก
สร้างอะไรวะเนี่ย
โอเคครับคุณดูอันนี้ผมอาจจะเห็นแบบผมตั้งใจ
อุ้ย
เวรแล้วโอ้โห
สักสามบอก
โอ้โหสาม
โอ้ย
โอ
ลืม
ปืน
เค
อีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้
โอ้ใครวะเนี่ย
โอ
โห
อันนี้อันนี้อันนี้กดอะไรปะเนี่ยอันนี้กดอะไรส่วนตัวเปล่า
้ โอ้ กดกดใครมา
ตายแน่นอนวันนี้โอ้โ
ขอ
ผมใส่
ห
ขอส่วนตัวละกันเมื่อกี้วางปืนใหญ่ไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้โห
มา
ใส่เก้าอี้ไม่ทันอ่ะโอ้โห
ไม่นะมาร์คจบแล้ว
No, God! No, God, please, no! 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 No!
ผมจะไม่ยุ่งกับใครเคยดู
เดี๋ยว แล้วผมโดนใครยิงเนี่ย
โอ้โหดูเปิดมาก็เปิดกูแล้วอ่ะ
<laughs> หนีก่อนละกันหนีก่อนละกัน
เออแล้ว
ผมอยากจะบอกว่า
ครับ
เรือไปอย่างเดียวฮะคนไม่ไป
มันไม่ไปอ่ะ
โคตรตั้งใจตอนนี้ผมบอกเลยผมต้องตั้งใจมากตอนนี้
โอเค
จับจ้องไปที่เดียวคือบล็อกกับเก้าอี้
<laughs> เออมาร์คชอบลืมสองอย่างนั้นเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไหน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  โอเค
สิบวิสุดท้ายแล้วครับสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้ายอึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่ไม่ไม่
เค
ไม่ทันไม่ทัน
โหเตรียมถล่ม
โอ้อันนี้อัน
เต็มที่เลยวะเนี่ย
แต่ละคนดีทุกคน
นี้อันนี้เขากลัวเขากลัว
นี่คืออะไรครับเนี่ย
เขาเตรียมถล่มเต็มที่เลยอ่ะ
โอ้ อันนี้ไปแค้นใครมาเปล่า
เอาคะแนนแน่นอน
นี่เลยนะฮะอันนี้โต๊ดอร่อยเฉยนะฮะ
ไปแค้นใครเปล่า
โก้
สีดำ
โอ้
ดูแต่ละคน
โ
โต๊ะ
สร้าง
หแต่ละคนเตรียมถล่มแล้วอ่ะ
จัดเต็มมากครับ
โต๊ะเมื่อกี้ก็มีไอพ่นแต่ก็แพ้พี่นะ
เฮ้ยผมมันมันไม่ได้ช่วยเลยเลยอ่ะ
โอ้โห
น้องบอม
อันนี้พี่บอมนะฮะ
น้องบอม
ครับ
พี่บอมพี่บอม
โอ้พี่ให้ผมชนะเถอะ
พี่บอมนี่คือ ใช้สองอันเลยเหรอ
โอ้โห
พี่ผมชนะเถอะ
อันนี้ใครอ่ะอันนี้อันนี้พี่ต้อมอันนี้พี่ต้อม
เห็นใจนะพี่ ผมเล่นกับ
ต้อมเนี่ย
โอ
การไลฟ์สดผมคือผมไม่เคยช้นะพี่เลยนะพี่นะ
นี่
โอ
เฮ้ย
เลสเลส
เอาว่ะ
้
เลสเดี๋ยวเราแบ่งก็ได้นะเลสถ้าเกิดได้ที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันนะ
เอาว่ะ โอ้
จะนั่งได้ไหมเนี่ยมันเบียด
เลสนะเอ้า
โอ
มากเลยเนี่ย้ ผมไปแล้วผมไม่สนใจกันแล้วนะอยู่ข้างหน้าใครน่ะ
โอ้ดูดี อย่าอย่ายิงอย่ายิง
ยิงยิง
เอาคณะเอาคณะเอาคณะเอาไปต้อมเอาไปต้อม
อ่
ไม่ได้ไม่
เอาไปต้อมเอาไปต้อม
า
ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
อย่ายิง ขอร้องอย่ายิง
อย่ามายุ่งกับผม
อุ้ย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 ด้านหลังด้านหลังเสียวอยู่นะด้านหลังเสียวอยู่นะ
อ๋อ
บอกเลยว่ารอบนี้เราต้องห้ามพลาดครับทุก้คนครับ
โอ เรียบร้อยแพ้เลย
ต้อมพี่ต้อมต้อมต้อม
โถ่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอมแพ้แล้วบอมไม่ติดแล้ว
บอมแพ้แล้วบอมแพ้แล้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ต้อง
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs> ไม่ติดกันติดกันไปติดกันไปติดกันไปติดกัน
โอ้ย
โอ้
ไป พี่ต้อม
อะไรอะไรอะไร
ว่า
อะไร
ตายยังอ่ะ
อย่าพี่อย่า พี่ต้อมทำเกิน
โอ้อดได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยทุกคนครับถ้าผมแซงถ้าผมแซงพี่ต้อมได้ผมเฮ้ยแต่พี่ต้อมเมื่อกี้ตาตาเมื่อกี้พี่ต้อมได้ที่หนึ่งนี่หว่า
ใบพัดของใครมาอยู่กับผมสองอันน่ะ
ถ้าพี่ถ้าพี่แทนไม่ต้องพี่ชนะพี่พี่ต้อมได้ที่สามพี่ต้อมได้สามคะแนน
เออว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเขาหนีเขาหนีแล้วทุกคนเขาหนี
เฮ้ย ไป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 เลยไปเลย
<laughs> ขอหนีก่อนแล้วกันทุกคนผมต้องได้ที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ยไม่นะ
หนีแล้วเขาหนีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่นะ
ทุกคนมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะเสียเงินหรือเปล่าตาสุดท้ายอุ้ย
จบแล้วโอ้
อุ้ยโดนดึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอ่ะทุกคน
มึงอะดิ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยว
ไม่นะ
ตก
เดี๋ยวอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก้าเก้าวิเก้าวิเก้าวิ
เก้าอี้หาย
เดี๋ยว
ไม
เก้าอี้หาย่ทุกคน
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เก้าอี้หาย
เย้ <chuckles>
เออ
โอ้ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่ง
โอ้มาเดี๋ยวสรุปคะแนนกันกันก่อนนะ อุ้ยพี่ว่าพี่คะแนนเยอะสุดหรือเปล่า
โอเค โอเ
เออพี่ต้อมมือ
เฮ้ย
ค
ใครสุดบอกวะ
คะแนนพี่เท่าไหร่พี่
ใช่ต้อง ต้องคะแนนน่าจะเยอะสุด
ห้า
เฮ้ย ตอนนี้นะครับผมได้ที่สองนะครับเออ
คะแนนผมสี่
เออพี่ต้อม
ผมบวก บวกสองคะแนนไปผมมีคะแนนอยู่ห้าคะแนนนะครับผมแล้วก็ น้องโต๊ด อยู่ที่สามบวกไปหนึ่งคะแนนน้องโต๊ดมีคะแนนอยู่สี่คะแนนนะครับผมแล้วก็
บอกชอบผมสิครับวันนี้
น้องเรส น้องเรสมีคะแนนอยู่หนึ่งบวกสามเป็นสี่ครับ
หนึ่งบวกสามหนึ่ง
ไม่เท่ากันนะครับทุกคน
แล้วก็ น้องบอมเท่าเดิมสี่แล้วก็น้องมาร์คหนึ่งนะครับผมมีคะแนนเยอะสุดทุกคนผมไม่เสียเงิน
โอ้
โอ
<chuckles>
เมื่อกี้เมื่อ้กี้
อะไรโอ้
สุดท้ายเลยอ่ะคิดเอาดิ
โ
ผมไม่เสีย
เมื่อกี้
อ้ย
เงินครับ
ถ้ามาไม่ยิงนะ
ไม
โอ้โห
่
ผมไม่เสียเงินครับทุกคน
เลก็บอกแล้วอย่าฆ่ากันโอ
โอ้
ผมไม่เสียเงินครับทุกคน
้
โอ้ก็ก็ตาแรกอยู่เปิดมามีคนยิงผมก่อนอ่ะ
ไม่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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ้าถ้ารอบ
ทุกคนสีขาวทุกคนสีขาว
ถ้ารอบแรกมาร์คไม่ฆ่าพี่นะมาร์คเงินมันเป็นของพี่ <chuckles> ถ้ารอบแรกเองไม่ฆ่าพี่นะ
เอ อ โอ้โห
คือพี่เตรียม
เขาบอก
เสียใจโอ
มาดีเตรี
แค่อย่าง
้
ยมมาดีมากคือถ้าไม่ <chuckles>
นี้ไงแบบ สะเดาะเคราะห์ เอาละครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าสนุกมากเลยนะครับก็ขอบคุณอ่าพี่ๆทั้งหลายนะครับผม <laughs> ก็หนึ่งเลยนะครับก็จะมีพี่ต้อมนะครับสองก็จะเป็นพี่โต๊ดนะฮะสามก็เป็นพี่บอมนะครับแล้วก็สี่เนี่ยจะเป็นพี่เลสนะฮะก็ คือนานๆทีมาเล่น Build a Boat นะครับผมก็อาจจะสร้างไม่เก่งนะครับใช่มีแค่คะแนนเดียวเองโอ้โหคุณนี่สุดยอดมากเลยแหม่ number one จริงเลยวะ <laughs> โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะดูงงๆไปหน่อยนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าคือผมเนี่ยนะครับไม่ค่อยถนัดกับการแบบอัดคลิปแบบร่วมกันกับคนอื่นมากมายนะฮะทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับหากใครชอบนะครับอยากให้ผมเนี่ยนะฮะเล่นกับพวกพี่ๆอีกเนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมแล้วก็ช่วงตอนไหนนะครับที่แบบเราชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนเลยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บไปละแล้วเจอกันฮะ